สวัสดีครับ ก็มาพบกับรายการ Chart Perspective ในช่วงบ่ายนะครับสำหรับตลาดช่วงเช้าเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะสดใสเลยนะครับ เพราะดัชนีก็ฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 แล้วนะครับสำหรับตัวภาพ SET Index นะครับบวกขึ้นไปประมาณ 0.86% นะตอนนี้ขึ้นมาที่ 1361 นะครับ Set 50 นะครับ กับ Set 100เนี่ยก็บวกประมาณ 0.9 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ หุ้นใหญ่ก็ยังสามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเกิดเรามาดูในราย sector นะครับ sector ที่ฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีในวันนี้นะครับ บวกเกือบ 3% เลยคือ ตัวของ Packaging นะครับ เวลาเห็น Packaging บวกเยอะเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็มาจากตัวของ SCGP แหละนะ เพราะว่า weight มันค่อนข้างจะเยอะมากนะครับเรามาดู SCGP กันนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่า กราฟเนี่ยเราเคยให้สัญญาณบวกในภาพใหญ่ ไว้ด้วยนะครับใน SCGP เนี่ยก็คือ invert head and shoulder นะครับ break out นะครับย่อลงมานะครับย่อมาปุ๊บก็เป็นการขึ้นต่อนะครับภาพก็ยังเป็นเชิงบวกต่อเนื่องนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ขึ้นปรับตัวเด่นก็คือตัวของ Tourism นะครับกราฟโดยรวม Tourism ก็ ค่อนข้างดีนะครับก็บวก 2.4% ถอยมาที่เส้น 200 วันแล้วยืนได้ไม่หลุดนะครับก็เป็นการย่อแล้วก็ขึ้นต่อนะครับตัวอย่างนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มี CENTEL นะครับที่เราเคยเลือกไปในสัปดาห์ที่แล้วนะจะเห็นว่ากราฟ CENTEL เนี่ยถือว่าทรงโดยรวมเนี่ยไม่เสียเลยนะครับเพราะตอนก่อนหน้าเนี่ยตอนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเซ็ตมันหลุด low ลงไปนะจะเห็นว่า CENTEL เนี่ย ก็มีการยก low สูงขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคนึงที่เราใช้เก็งกำไรในช่วงนี้นะครับว่าถ้าหุ้นตัวไหนเนี่ยย่อลงมาแล้วไม่ได้ทำ low ใหม่ตามตลาดหุ้นพวกนี้แข็งกว่าตลาดนะครับมันมีโอกาสจะฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างเร็วนะวันนี้ก็ขึ้นมาใกล้ๆกรอบบนแล้วล่ะสำหรับตัวของ CENTEL นะครับ เรามาอัปเดตภาพเซตในกราฟราย 30 นาทีกันนิดนึงนะครับว่าภาพราย 30 นาทีเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับกราฟราย 30 นาทีนะครับวันนี้ก็เบรกผ่านแนวต้านที่ 1355 ขึ้นมาได้นะครับตอนนี้กำลังเข้าใกล้แนวต้านแถวประมาณ 1365 นะครับในกราฟราย 30 นาทีถ้าเกิดเราดูตัวของ RSI นะครับจะเห็นว่าเริ่มเข้าใกล้เขต overbought แล้วล่ะนะครับเข้าใกล้ overbought ละผมเลยคิดว่า 1355 เนี่ยมันน่าจะมีจังหวะที่ย่อสักรอบหนึ่งนะครับเพื่อจะมา test ก่อนก็คือเบรกผ่านได้ก็จริงแต่ว่าน่าจะเป็นการเบรกแล้วก็ย่อสักทีหนึ่งเพื่อเป็นการทดสอบว่าราคาเนี่ยมันยืนได้จริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ 1355 เนี่ยเป็น key หลักที่เราจะหยิบมาคุยกันในวันนี้นะครับที่หัวข้อที่เราเกริ่นไว้ว่า SET Index เนี่ยมันต้องกลับมายืนตรงไหนนะครับ ซึ่งที่มันจะทำให้ไอการหลุดลงมาในสัปดาห์ก่อนเนี่ยมันเป็นแค่การเกิด false breakdown นะครับคำตอบสั้นๆง่ายๆก็คือ 1355 นั่นเองนะถ้าปิดเหนือ 1355 ได้เนี่ยนะครับผมจะคิดว่าไอ้ที่มันหลุดมาเนี่ยมันคือ false breakdown นะครับ เรามาดูในภาพใหญ่กันดีกว่านะครับอันนี้เป็นกราฟรายวันนะครับ สำหรับกราฟรายวันของ SET Index เนี่ยเราจะเห็นว่าช่วงหลังเนี่ยเราเจอปรากฏการณ์เรื่องของ false breakdown เนี่ย บ่อยมากนะครับผมขอลากกลับไปให้ดูตั้งแต่ช่วงนี้เลยแล้วกันนะครับคือปลายเดือนธันวานะครับแถวประมาณวันที่13เนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยก็เป็น false breakdown ก็คือราคาเนี่ย หลุดโลลงมานะครับวันที่13เนี่ยปิดหลุดเลยนะครับแต่วันที่14นะครับสามารถดึงกลับได้เป็น false breakdown แล้วราคาก็ปรับตัวขึ้นนะครับ แล้วการปรับตัวขึ้นเนี่ยก็ไปเจอ false break อีกแล้วนะครับอันนี้อาจจะเป็น false break up นะครับก็คือเหมือนไปพยายามจะเบรกด้านบนนะครับเบรกเสร็จปุ๊บยืนไม่ได้นะครับก็โดนขาย ลงมาใหม่นะครับเป็น false break อีกแล้วนะครับ แล้วก็ ข้ามมาแถวนี้เลยแล้วกันนะครับล่าสุดเนี่ย ที่เราเพิ่งเจอกันไปก็คือสัปดาห์ที่แล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ช่วง วันที่10เนี่ยนะครับช่วงวันที่10เนี่ย ก่อนสงกรานต์เนี่ยนะครับมีการเบรกผ่านแนวต้านขึ้นไปนะครับ แต่สุดท้ายก็เป็น false break คือเบรกไปแป๊บเดียวนะครับจริงตรงนี้เป็น gap ด้วยนะครับแล้วถอยมาปิด gap ก็เบรกไปแป๊บเดียวแล้วสุดท้ายก็ยืนไม่ได้แล้วก็ปรับตัวลงนะครับแล้วก็มาล่าสุดที่เราเจอกันในสัปดาห์นี้ก็คือสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เรามาเจอกันก็คือเปิดมาปุ๊บ ก็หลุด low เลยนะครับหลุด low มาปุ๊บ ก็เวลาหลุด low เนี่ยยังไงก็ต้องมองเชิงลบไว้ก่อนแหละนะครับเพราะเวลามันหลุด low ปุ๊บแล้วถ้าเกิด gap มันไม่ถูกปิดเนี่ยมันจะเป็น break away gap ได้แต่เมื่อวานเนี่ยปิด gap ไปละโอเคความเสี่ยง break away เนี่ยมันจบไปแล้วนะครับแล้วก็ key ที่เราต้องดูก็คือวันนี้นะครับ1355เนี่ยจะปิดเหนือ1355ได้หรือเปล่านะครับถ้าปิดได้เนี่ยนะครับจะทำให้ภาพ SET Index เนี่ย เกิด false breakdown ขึ้นมานะครับถ้าเกิดมันเป็น false breakdown จริงเนี่ยผมคิดว่า SET Index เนี่ยก็อาจจะกลับขึ้นมาแถวประมาณ 1,400 หรือ 1,410 ตรงเนี้ยได้อีกรอบหนึ่งนะครับจะเห็นว่ามันเป็น overlap นะครับ overlap ฝั่งข้างล่าง overlap ข้างบนนะมันก็ overlap ไป overlap มาในช่วงนี้นะครับนี่ก็เป็นภาพของ SET Index นะครับ key สำคัญถ้าปิดเหนือ1355 ได้นะครับมีโอกาสจะลุ้นไปแถว 1,400 1,400 ต้นๆได้เลยนะครับ มีเรื่องนึงนะที่เรายังไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่นะครับก็คือตัวของmarket breadth นะครับจริงๆ market breadth เนี่ย ก็มีสัญญาณบวกมาละนะครับตอนวันศุกร์นะครับที่มันลงมาแรงๆเนี่ยเซ็ตลงมาแรงๆเนี่ยจะเห็นเส้นสีส้มนะครับคือ new low ในรอบ4สัปดาห์นะครับพุ่งไปถึงระดับประมาณ 60% นะครับซึ่งเกิน 50% ขึ้นไปเนี่ยมันก็คือระดับของการ panic นะครับซึ่งเวลาเกิน 50% ขึ้นไปเนี่ยมันก็มักจะตามมาด้วยรอบของการ rebound นะครับก็ถือว่าตัวนี้ก็ยังทำงานได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับลองมองย้อนกลับมาเกิน 50เนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดรอบของการ rebound ขึ้นมาได้นะครับ โอเคสมมุตินะครับวันนี้มันปิดเหนือ1355ได้จริงเนี่ยนะครับแล้วมันมีโอกาสจะกลับมาแถว 1,400 อีกรอบนึงเนี่ยเราจะเล่นหุ้นแบบไหนกันดีนะครับผมว่าช่วงนี้นะครับ หุ้นที่ผมมองว่าน่าสนใจที่สุดในช่วงนี้ก็คือหุ้นที่ไม่ได้ทำโลลงไปตามตลาดนะครับผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับช่วงนี้สมมุติเราสนใจหุ้นตัวไหนเนี่ยนะครับพยายามเปิดกราฟตัวหนึ่งเนี่ยไว้ด้านบนนะครับแล้วเอาเซตไว้ด้านล่างนะครับก็คือพยายามดูโลตรงจุดนี้ก่อนเลยก็คือแถววันที่5นะครับ5มีนา กับโลของวันที่19เมษายนนะครับจะเห็นว่าเซตเนี่ยทำ lower low นะครับแล้วเราเปิดกราฟที่เราสนใจเลยว่าตัวไหนที่มันไม่ทำ lower low บ้างเนี่ยนะครับพวกเนี้ยจะเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับอย่าง OSP เนี่ยที่ฟื้นตัวขึ้นมาได้เร็วในช่วง 2-3 วันหลังเนี่ยเพราะว่าราคาเนี่ยมันไม่ทำ lower low ตามมานะครับหรือเราอาจจะมาดูตัวของ CPO อย่างเงี้ยนะครับ CPO เนี่ย มันก็เป็นหุ้นที่ไม่ได้ทำ lower low นะครับตอนที่เราเลือกมาในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็คิดว่ามันราคาเนี่ยมันไม่ทำ low ใหม่นะครับในขณะที่เซ็ตมันทำ low ใหม่อย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสจะฟื้นตัวกลับตอนนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้ต่อเนื่องละสำหรับ CPO นะครับหรือว่าตัวของ เมื่อเช้าก็ได้นะครับอย่างเมื่อเช้าเนี่ยตัวของ BCH เนี่ยนะครับเราก็คิดว่าราคาเนี่ยมันก็ ตอนวันที่มันหลุดโลเนี่ยนะครับเซ็ตหลุดโลเนี่ย BCH มันก็แค่เปิดหลุดโลแต่ว่าราคาปิดเนี่ยมันยังไม่หลุดนะครับแบบนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่แข็งเหมือนกันนะครับแต่จะให้ดีก็คือเอาที่แบบโลก็ไม่หลุดเลยดีกว่านะครับเอาที่แบบโลยกขึ้นเนี่ยกราฟชัดเจนแน่นอนว่ามันแบบ แข็งกว่าตลาดนะครับดังนั้นตอนนี้เราจะเริ่มสังเกตหาตัวของ leader ได้ละนะครับตัวไหนที่แบบราคาไม่ได้ทำ low ลงไปเนี่ยพวกนี้จะถือว่าน่าสนใจมากนะครับส่วนเรื่อง Divergence ก็ถือว่าโอเคนะครับ Divergence ก็สามารถหาเล่นได้เหมือนกันนะครับถ้าตัวไหนแบบ เกิด divergence เนี่ยมันก็มีโอกาสจะฟื้นกลับมาได้แรงเหมือนกันครับ โอเคก็อัปเดตภาพตลาดประมาณนี้แล้วกันนะครับก็คือยืนเหนือ1355นะครับมีโอกาสจะฟื้นกลับไปที่ 1,400 ได้เลยนะครับก็เป็นถือเป็นภาพระยะกลางแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูหุ้นแนะนำในช่วงบ่ายที่คุณปีเลือกมาให้ดูนะครับก็มีตัวแรกเนี่ยเป็นตัวของ IRPC นะครับสำหรับ IRPC เนี่ยจริงๆก็ถือว่าเข้าเงื่อนไขที่เราคุยกันนะครับเนี่ยผมให้ดู IRPC เป็นกราฟบนนะครับอันนี้กราฟเซตเป็นกราฟล่างนะครับจะเห็นว่าตัวของ IRPC เนี่ยก็เป็นหุ้นที่ ยกโลขึ้นมานะครับแล้วก่อนหน้าเนี่ย IRPC เนี่ยมันมีการ break down trend นะครับ อันนี้ให้ดูแค่ยกโลแล้วกันนะครับแล้วมาดูตรงนี้ต่อนะครับ IRPC มันเป็นการ ยกโลนะครับแล้วก็ก่อนหน้าเนี่ย IRPC เราเคยเลือกมารอบหนึ่งตรงนี้นะครับที่มันเป็น descending แล้วมีการ break เวลาเบรกเสร็จปุ๊บมีจังหวะ pull back ลงมานะครับ pull back ลงมายกโลเนี่ยไม่หลุดเส้น20วันมันคือการ pull back เพื่อขึ้นต่อนะครับ MACD ก็สอดคล้องนะครับก็คือไม่ได้ตัดลงนะครับน่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อเป้าหมายเนี่ยเราก็อาจจะมองแถวเส้น แถวใกล้ๆเส้น200วันก็ได้นะประมาณ 2.08 แถวเนี้ยนะครับเป็นเป้าหมายส่วนแนวรับเนี่ยก็ประมาณ 1.96 นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 1.93 สำหรับตัวของ IRPC นะครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของ TLI นะครับสำหรับ TLI เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ bull flag นะครับก็คือเรารอการ break out แล้วก็ค่อยเล่นนะครับตัวนี้จุดที่มันน่าสนใจคือนอกจากจะเป็นการ bull flag แล้วเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่ว่า ถ้าเกิด break bull flag ขึ้นมาเนี่ย มันมีโอกาสจะทำให้ MACD ตัดขึ้นเหนือเส้น signal นะครับ ถ้าเกิด indicator ก็เป็นบวก price pattern ก็เป็นบวกอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการ confirm ภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเป้าหมายคือ 9.3 และ 9.6 แนวรับ 8.9 stop loss ถ้าต่ำกว่า 8.65 นะครับแล้วก็ตัว ถัดมานะครับก็เป็นตัวของ HTC นะครับ หุ้นแบบหนึ่งนะครับที่เล่นได้ในช่วงนี้ก็คือว่าหุ้นที่ถอยลงมาแล้วไม่ต่ำกว่าเส้น200วันนะจะเห็น HTC เนี่ยลงมา test เส้น200วันเนี่ย แล้วก็ยืนได้ไม่หลุดนะครับยืนได้ไม่หลุดแล้วล่าสุดเนี่ยเส้น downtrend นะครับก็เริ่มมีการ break out ขึ้นมานะครับก็เป็นหุ้นในกลุ่มเครื่องดื่มอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีโอกาสจะเร่งตัวขึ้นมาได้แนวต้านคือ 17.9 แล้วก็ 18.2 นะครับแนวรับคือ 17.3 นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 16.8 สำหรับตัวของ HTC นะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นแนะนำทางเทคนิคทั้งหมด3ตัวนะครับเดี๋ยวถัดมาเราก็ มาที่ตัวของคำถามนะครับวันนี้อาจจะ ขอเลิกเร็วนิดนึงนะครับประมาณ บ่ายโมง55 หรือ บ่ายโมง57 อาจจะเลิกก่อนบ่าย 2สัก5นาทีหรือ3นาทีนะครับเพราะเดี๋ยวผมมี ธุระอย่างหนึ่งต่อนะครับ เรามาดูตัวคำถามตัวแรกกันนะครับก็คือตัวของ MTC นะครับ MTC ก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเราแนะนำซื้อไปแถวนี้นะครับตอนนี้มันแบบลงมาแรงๆเนี่ยแนะนำซื้อแถวนี้นะครับ แต่ก็โดนลากลงมาทีหนึ่งก่อนนะครับแต่สุดท้ายไม่หลุดเส้น200วันก็ดีดกลับนะครับเราก็มองว่ามีโอกาสจะขึ้นต่ออีกหน่อยนึงนะครับ 45.5 จะเป็นแนวต้านนะครับส่วนแนวรับประมาณ 43.5 นะครับถ้าไม่มีผมอาจจะไม่ได้บูลลิชขนาดต้องมาไล่ตามสำหรับ MTC นะครับคือถ้าเทียบกันเนี่ยผมอาจจะ คิดว่าสวัสด์เนี่ยน่าสะสมมากกว่าด้วยซ้ำถ้าเกิด เล่นหุ้นในกลุ่มของ Finance ตัวใหญ่ๆนะครับ ส่วน BYD นะครับพวกนี้ยังเล่นไม่ได้นะครับเดี๋ยวให้ดู RSI ดีกว่า คือพวกที่หลุดโลเนี่ยตอนนี้นะครับเราจะยังไม่ค่อยอยากเล่นโดยเฉพาะถ้าเกิดไม่มี Divergence ด้วยเนี่ยนี่คือยังไงก็เล่นไม่ได้นะครับงั้น BYD ก็ไม่น่าเก็งกำไรนะครับ ส่วนตัวของ Platinum นะครับนี่ก็หลุดโลนะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับแล้วหลุดโลแล้วแบบไม่มี Divergence ด้วยนะครับดังนั้นก็ง่ายมากก็คือหนีนะครับพวกหุ้นที่เป็นลักษณะ ทรงประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ auction นะครับ auction เนี่ย โอเคภาพใหญ่เนี่ยมันก็มีแนวรับเนี่ยแถวตรงนี้แหละนะครับแต่ประเด็นก็คือว่านะครับ ตัวของ Divergence เนี่ยมันก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับมันถ้าจะเป็นบวกเนี่ยก็เป็นบวกแค่อ่อนๆนะครับก็อาจจะพอ rebound ได้บ้างนะครับเราก็อาจจะต้องดูจาก risk reward แล้วกันสมมุติเราซื้อ9บาทเนี่ย stop loss 8.7 ก็ 0.3 บาทนะครับส่วนเป้าหมายโอเค 9.5 ถึง 9.6 ก็โอเค risk reward มันพอได้สำหรับตัวของ Platinum ตัวของ Auction นะครับ มาที่ BKI นะครับสำหรับ BKI ก็อาจจะพอเล่น Divergence ได้แต่ว่ามันเป็น Divergence เล็กๆนะครับถ้าเล่นก็เล่นรอบ rebound แบบเล็กๆแล้วกันนะครับเป้าหมายก็295ถึงประมาณ297สำหรับ BKI นะครับถ้าเกิดต่ำกว่า290ก็ stop loss นะครับก็อาจจะต้องเล่นแบบมีเวลาเฝ้านิดนึงนะครับเพราะว่า stop loss มันจ่อๆนะครับมันแบบ stop loss มันแคบๆนะครับ ถัดมาเป็นตัวของ YGG นะครับสำหรับ YGG เนี่ยตอนนี้ถอยลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับแถวเส้น200วันนะครับรอบที่แล้วเนี่ยตอนที่เราแนะนำซื้อเนี่ยเราซื้อแถวนี้นะครับที่ลงมาตรงเส้น200วันแต่ว่ามันมี golden cross ตรงนี้ช่วยสำหรับ YGG นะครับตอนนี้ก็ถอยลงมาแบบเส้น200อีกละ สัญญาณบวกจะน้อยลงไปนิดนึงนะครับคือถ้าเกิดตอนนี้มันเริ่มเกิด golden cross ใหม่ๆแล้วอยู่เส้น200วันอย่างเงี้ยอันนี้ชัดเจนว่าเก็งกำไรได้แต่ตอนนี้มันอาจจะหลุดเส้น200มาหน่อยแล้ว golden cross มันก็ผ่านมาละนะครับดังนั้นผมเลยคิดว่า YGG เนี่ยถ้ามีก็ถือต่อนิดนึงนะครับแต่ว่า ถ้าคนไม่มีเนี่ยจะเล่นเก็งกำไรเนี่ยอาจจะรอให้มันกลับมายืนเส้น200ให้ได้ก่อน แบบแท่งนี้ก็ได้นะครับแท่งของวันที่9เนี่ยที่แบบถอยลงมาแล้วกลับมายืนได้เนี่ยอย่างเงี้ยถึงจะ เริ่มเข้าซื้อใหม่สำหรับ YGG นะถ้ามีอยู่แล้วก็อาจจะใช้แถวช่วง7บาทเป็นจุด stop loss นะครับ Land and House เราคุยไปเมื่อเช้านะครับถามว่าถึงขนาดน่าถัวไหมผมคิดว่าก็ไม่ได้น่าถัวนะคือผมอยากให้เอาเงินเนี่ยไปเก็งกำไรในหุ้นที่มันมีความแข็งแกร่งกว่าตลาดแบบ ชัดๆมากกว่านะครับก็อาจจะไม่ได้น่าถัวเท่าไหร่สำหรับ Land and House นะครับ มาที่โคโคโค่นะครับวันนี้ก็มีการ break out นะครับแต่ถามว่าเป็นการเบรกแบบ clear break หรือเปล่าหรือว่าเป็นการเบรกที่เราต้องคอยระวังเรื่อยๆนะครับก็อาจจะเป็นการเบรกแบบต้องคอยระวังเรื่อยๆมากกว่านะครับเพราะว่าการเบรกของตัวเนี้ยนะครับเบรกขึ้นมาเนี่ยเป็นสัญญาณบวกละแต่ว่ามันก็จะมีจุดให้กังวลนิดนึงคือเรื่องของ divergence ที่ว่ามันอาจจะเกิด divergence ได้นะครับดังนั้นเวลาเบรกไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีเวลาเฝ้าด้วยว่ามันไม่ควรย่อต่ำกว่า 11.6 นะครับถ้าเกิดย่อไม่ต่ำ 11.6 เนี่ยโอเคอาจจะขึ้นจน divergence ทำลายก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดย่อต่ำกว่า 11.6 เนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของ false breakdown นะครับสำหรับfalse break up สำหรับตัวของ Coco นะครับก็ใช้ 11.6 เนี่ยเป็นเกณฑ์ถ้ายืนได้ก็ยังเล่นได้อยู่ถ้า หลุดเมื่อไหร่นะครับก็จะไม่ค่อยดี ส่วน KJL นะ KJL ก็เริ่มฟื้นมานะครับแต่ยังไม่น่าสนใจมากนะครับเวลาเราดูหุ้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องพยายามดูคือ pattern ก่อนหน้าเนี่ยคืออะไรนะครับถ้าเป็น pattern เชิงลบนะครับแล้วเราเห็นการ rebound ขึ้นมาเนี่ยยังไม่ต้องรีบเล่นนะครับเพราะมันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเพื่อจะเคลียร์ pattern เชิงลบก่อนนะครับส่วนคิสขึ้นแรงมีข่าวอะไรไหมนี่ผมอาจจะไม่ได้ตามข่าวนะครับเราก็ดูตามเราก็เล่นจากกราฟอย่างเดียวนะครับคิสผมอาจจะมองเป็นกรอบ sideway มากกว่านะครับเทคนิคมันก็คงใช้กับ คล้ายๆกับตัวของ โคโคโค่แหละนะครับว่า แนวต้านเนี่ยประมาณ 6.35 ถ้าเบรกเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นไหมมันก็มีโอกาสจะขึ้นแต่มันจะเป็นการเบรกแบบมี divergence กดดันนะครับเวลาเบรกแบบมี divergence กดดันเนี่ยเล่นได้ไหมคือเล่นได้แต่ว่าเงื่อนไขหนึ่งคือต้องมีเวลาเฝ้าพอถ้าเกิดมันต่ำกว่าแนวเบรกเมื่อไหร่เนี่ยมันมีความเสี่ยงกับ false break นะครับ ส่วน STA นะ STA ผมว่าเก็งกำไรได้นะครับจริงเราให้ซื้อตอน วันช่วงวันนี้นะครับ เราเห็น candle กลับตัวแท่งนี้นะครับเราเลยให้ซื้อนะครับแล้วมันเปิดมาตรงนี้นะครับแปลว่าจุดที่จะซื้อได้กันจริงๆเนี่ยคงประมาณ17 บาทนะครับตอนนี้ก็ยังต่ำกว่าราคาทุนที่เราแนะนำอยู่นะครับก็แนะนำว่าเก็งกำไรได้เหมือนเดิมแหละเพราะว่าเส้น200ก็ยังไม่หลุดนะครับ RSI ก็เริ่มออกจากเขต oversold ละมีโอกาสจะ rebound มาแถว 18 18.3 สำหรับ STA นะครับ OSP ก็ถือต่อได้นะครับเพราะว่าเส้น downtrend ที่เราตีไว้เมื่อเช้าเนี่ยก็เบรกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นหุ้นที่แข็งกว่าตลาดในช่วงนี้ด้วยนะครับ ถัดมาเป็น Advance นะ Advance เราก็เริ่มให้สะสมอีกครั้งหนึ่งแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะครับหลังจากที่มันอยู่ที่กรอบล่างนะครับแล้วมี Divergence ขึ้นมาสำหรับ Advance ก็แนะนำเป็นการ ถือต่อไปเลยนะครับถ้ามีทุนอยู่ด้านบนเนี่ย202 ก็ถือแหละนะครับเพราะว่ามันก็ผ่านน่าจะผ่านช่วง bottom ไปแล้วนะผมว่าน่าจะฟื้นเรื่อยๆสำหรับ Advance นะครับ มัวแต่กลัวตกรถหุ้นดีๆหลายตัวเลยนะครับจริงๆเราก็ ต้องพยายามดูหุ้นรายตัวประกอบไว้ด้วยนะครับคือภาพตลาดเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยหุ้นรายตัวบางตัวเนี่ยมันอาจจะมีความแข็งกว่าตลาดก็ได้นะครับดังนั้นก็ถือเป็นบทเรียนแล้วกันนะครับมัน ตลาดหุ้นเนี่ยมันก็ ไม่ได้ไปไหนนะครับเราพลาดโอกาสไปเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายมันก็มีโอกาสวนๆมาใหม่นะครับดังนั้นก็ไม่ต้องท้อไปนะสุดท้ายมันมีโอกาสให้เล่นอยู่ละนะครับ ถัดมาเป็นตัวของไทยคมนะครับสำหรับไทยคมถ้ากลับมายืนเหนือ13 บาทได้ก็เป็นจุดซื้อนะครับวาง stop loss 12.4 นะครับเป้าหมายเนี่ยผมมอง 13.8 ถึง 14 บาทสำหรับตัวของไทยคมนะครับ ส่วน HANA นะครับก็เราก็มองว่าน่าจะ rebound ได้แหละนะครับก็ราคาก็อยู่ในโซนล่างแล้วก็ราคาไม่ได้หลุด low ลงไปด้วยนะครับก็ถือว่าเข้าเงื่อนไขเพราะ SET หลุด low แต่ว่าหุ้นตัวไหนไม่หลุด low เนี่ยน่าจะฟื้นได้นะครับฮาน่าก็อาจจะฟื้นไป เราอาจจะมอง 40 นะครับแล้วก็วาง stop loss ไว้แถวประมาณ 36 สำหรับตัวของ HANA นะครับ มาที่ B.Grimm นะครับ B.Grimm จะเป็น sideway นะครับ B.Grimm จะเป็น sideway แนวรับประมาณ 25 นะครับ 25 ต้นๆนะครับส่วนแนวต้านผมให้ 27.5 เป็นแนวต้านแรกก่อนแล้วก็แนวต้านหลักก็คงแถว 29 กว่าๆสำหรับ B.Grimm นะครับ ต้องรอ pullback รอบนึงนะครับสำหรับ B.Grimm นะครับ ส่วน PRM นะครับแถวนี้ผมว่าได้นะครับPRM เนี่ยเราจะเห็นว่าเส้น 20 วันน่าจะทำหน้าที่เป็นแนวรับแหละนะครับลองถอยมาดูเนี่ย แต่เส้น 20 วันเมื่อไหร่ก็มักจะมีแรงซื้อกลับดังนั้นแถวนี้ก็ซื้อได้นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 7.5 นะครับส่วนเป้าหมายมอง high ที่มันสูงกว่าเดิมไปนิดนึงนะครับก็ทำ high high ไปประมาณ 8.2 แถวนั้นนะครับ มาที่ตัวของ AP นะครับ AP เนี่ย ดูเป็นเชิง sideway นะครับ 10.5 ก็จะเป็นโซนแนวรับนะครับ 10.4 10.5 เนี่ยแนวรับส่วนแนวต้านก็ 11.2 สำหรับ AP นะครับ YGG เราคุยไปแล้วนะครับรอ candle กลับตัวนิดนึงนะครับ ส่วน MTW ตัวนี้รอเลยนะครับเพราะว่ามันเปิด gap ลงมาแล้วหลุด low อย่างเงี้ยนะครับปกติเวลาเปิด gap หลุด low เนี่ยไม่ว่าจะมาจาก corporate action หรือมาจากอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเราต้องรอการทำ pattern ใหม่ก่อนนะครับสำหรับ MTW ตอนนี้ผมก็ยังไม่สามารถหาจุดซื้อให้ได้นะครับเพราะว่าเราต้องรอการทำ pattern ใหม่ ส่วน BKGI นะครับราคานี้เข้าได้เลยไหมนะครับก็ถือว่า เล่นได้แหละนะครับถ้าเกิด แถว3บาทเนี่ยนะครับ มันเริ่มยืนไม่หลุด low นะครับเริ่มยืนไม่หลุด low ดังนั้นระวัง stop loss ไว้ก่อนเลย 2.56 นะครับถ้าผ่าน 3.06 ตรงนี้ก็ซื้อได้นะครับส่วนเป้าหมายก็อาจจะ 3.5 ถึงประมาณใกล้ๆ 3.8 สำหรับ BKGI นะครับSET 50 Index Future นะครับผมลืมไปเลยนะครับกลับไป Future นิดนึงนะครับ โอเคสำหรับตัวของฟิวเจอร์นะครับเราคิดว่า 833 เนี่ย 833 834 จะเป็นแนวต้านนะครับเรามีแนะนำ long ไปตรงนี้นะครับดังนั้นถ้าขึ้นมาถึง 833 เนี่ยแนะนำว่าออกไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า เราซื้อในจุดที่มันไม่ดีแล้วโดนตลาดเนี่ยกดลงไปนะครับแต่โชคดีที่เราไม่ได้ cut ด้านล่างนะครับเราก็ถือมาเพื่อจะรอขายแถวทุนเดิมสำหรับตัวของ ฟิวเจอร์นะครับแนะนำว่าถือต่อนะครับรอขายประมาณช่วง 833 สำหรับ SET50 Index Future นะครับ JMT เราคุยไปเมื่อเช้าแล้วนะครับว่ามันยังไม่มี pattern ให้เล่นนะครับเพราะว่ามันเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็หลุดลงมาในช่วงก่อนหน้านี้นะครับมาที่นำวิวัฒน์ Medical นะครับตัวนี้ผมว่า น่าสนใจในการเก็งกำไรเลยแหละนะครับ เราเห็น pattern หนึ่งที่มันคล้ายๆกับรอบตรงนี้นะครับคือมันเป็น sideway down ลงมาเนี่ยนะครับเวลาเป็น sideway down ลงมาเราเริ่มเห็นว่าโอเค low เริ่มยกนะครับอันเนี้ย low เริ่มยกนะครับแล้วก็ตีเส้น downtrend รอบที่แล้วเนี่ย เวลาตีเส้น downtrend เสร็จปุ๊บราคาเบรกเนี่ยก็เล่นได้นะครับอันเนี้ยนะครับเราก็จะเห็นว่า low ก็เริ่มยกละ ราคาก็อยู่ในจุดที่กำลังเบรกละนะครับดังนั้นผมเลยคิดว่าราคาตรงเนี้ยค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะถ้าผิดเนี่ยผมว่าก็โดน stop ประมาณแถว 4.45 อะไรแถวเนี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดถูกเนี่ยมันมีโอกาสจะไปแถว 5.4 5.5 นะครับผมคิดว่าเก็งกำไรได้สำหรับ ตัวของ NAM นะครับนำวิวัฒน์ Medical ส่วน BKI เราคุยไปแล้วนะครับส่วน BJC อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็เรายังคงมุมมองเดิมว่า 24 เนี่ยตอนนี้มันถอยลงมาเนี่ยก็แนะนำรับอยู่แล้วนะครับเวลาขึ้นมาเนี่ยเราก็มอง 26.5 ก็เป็นแนวต้านนะครับแต่จริงๆผมมองว่าแนวต้านเนี่ยน่าจะลุ้นเบรกได้นะเพราะว่า มันฟอร์มมานานมากแล้วสุดท้ายน่าจะเบรกได้สำหรับ BJC ดังนั้น ถ้ามีจากโซนล่างผมว่าถือต่อไปเลยนะครับถ้าเกิดไม่ได้มีเนี่ยนะครับรอเบรกทีเดียวค่อยเล่นก็ได้สำหรับตัวของ BJC นะครับ มาที่ KTB นะครับ สำหรับ KTB ก็เริ่มปรับตัวขึ้นมานะครับแต่ว่าผมอาจจะรอ pattern ก่อนนะครับKTB ก็ปรับตัวขึ้นมาแต่ผมอาจจะรอ pattern ก่อนที่ว่าเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยมันมีการเปิด gap ลงมาแล้วผมไม่ค่อยชอบเวลามีกราฟมันมีพวก gap ไม่ว่าจะเป็นพวก gap ว่า dividend หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับผมอยากให้รอมันยืนแบบนิ่งๆก่อนมากกว่านะครับแนวรับประมาณ 16.2 นะครับส่วนแนวต้านก็ 17.4 แถวนี้นะครับ คุณเทพสามตาบอกว่าตลาดไม่เคยหนี นะครับมีแต่เราหนีตลาดนะครับ ครับก็เป็นเรื่องปกติแหละนะครับบางที มันมีความน่ากลัวบางคนก็อาจจะ แบบกลัวแล้วก็หลบไปก่อนนะครับแต่ว่าเราคุยกันหลายรอบแล้วนะครับว่าจริงๆเนี่ยนักลงทุนรายย่อยเรามีทางเลือกเยอะนะครับเราโอเคเราออกตลาดเลยก็ได้แหละนะครับหรือว่าเราจะแบบซื้อแบบแย่ๆก็ได้นะครับคือจริงๆหลักๆเนี่ยที่ผมพยายามแนะนำจะเป็นเรื่องของ money management นะครับว่าเราพยายามใช้ money management ช่วยเยอะๆหน่อยในการลงทุนนะครับมันจะได้ไม่เครียดมากเกินไปนะครับคือถ้าเกิดเราแย่เข้าไปเนี่ยเราผิดเนี่ยผมว่ามันก็ผิดแบบไม่เยอะมากหรอกนะครับแล้วเวลามันย่อลงมาเราก็มีทางเลือกว่าเราจะคัดหรือเราจะ ซื้อเพิ่มนะครับก็อันนี้ก็ฝากเป็นไอเดียแล้วกันก็เราคุยเรื่องพวก money management ไปเยอะมากแล้วนะครับ มาที่ปตทนะปตทก็มองเหมือนเดิมแหละนะครับก็เป็น sideway นะครับ33 33.5 ก็เป็นแนวรับนะครับส่วนแนวต้านก็36 37นะครับผมมอง sideway นะแต่เป็น sideway ในกรอบที่มัน กว้างมากสำหรับปตทนะครับ TQM นะครับมีแนวโน้มจะฟื้นตัวไหมนะครับสำหรับ TQM เนี่ย ถ้าจะฟื้นไหมเนี่ยนะครับผมว่าก็คงอยู่กับเส้น downtrend line แหละนะว่าเส้น downtrend line จะเบรกได้ไหมนะครับโอเคถ้าเบรกเส้น downtrend line 26 ได้เนี่ย TQM เนี่ยอาจจะเข้าสู่รอบของการฟื้นตัวนะครับ ส่วนศุภาลัยนี่ผมไม่ชอบนะครับคือตอนนี้หุ้นตัวไหนหลุดเส้น200 วันลงมานะครับกราฟแย่นะครับกราฟแย่เรายังไม่ควรเล่นกับมันนะครับเราไม่รู้เลยว่าหลุดเส้น200ไปจะไปลงไปตรงไหนนะครับคร่าวๆก็ 19.2 ก่อนนะครับแต่ยังไม่ควรเข้าไปรับนะครับ ขอ2ตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับวันนี้ เจปาร์คนะครับเราก็คุยไปเมื่อเช้าแล้วว่าราคามันหยุดทำ low แล้วนะครับแถวนี้เก็งกำไรได้นะครับเป้าหมายก็ 6.3 นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 5.55 หรือ 5.6 นะครับส่วน GC นะครับ GC ผมอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่เพราะว่าหลุด up trend ไปแล้วนะครับแถมตัวหนึ่งแล้วกันก็คือ global นะครับglobal เนี่ยโอเคนะครับเพราะลงมาตรงเส้น200เริ่มเห็นแรงซื้อกลับแล้วอย่างเงี้ยเราจะเริ่มสบายใจว่าซื้อได้นะครับแนวรับ 16 ต้นๆนะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 15.8 ส่วนเป้าหมายเนี่ยอาจจะมอง 16.9 ถึง 17 ได้สำหรับ global นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นหุ้น ทั้งหมดในช่วงบ่ายนะครับที่สำคัญนะครับเซตยืน 1355 ได้นะครับอาจจะฟื้นกลับไปที่ 1,400 เพราะว่าการหลุดอาจจะเป็น false breakdown หุ้นที่ชอบที่สุดคือหุ้นที่ ไม่ได้ทำโลลงไปตามตลาดนะคือหุ้นที่มันแข็งกว่าตลาดนั่นเองนะครับสำหรับช่วงบ่ายวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เหมือนเดิมในช่วงเช้านะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจ yuanta ที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจ yuanta ที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ